ดารารับเชิญเจ้าประจำที่เรียกร้องให้ฉันเอากล้องไปให้นางถ่ายอีกแล้ว
เย้ ตอนนี้อยู่ครั้ง เดี๋ยว มีเชียร์อะไร ตอนนี้จะมีเชียร์มีอะไรอยู่ในความมืด ตอนนี้อยู่ในความมืดตอนนี้อยู่ มีรูปภาพพ่อมดแม่มดด้วย
เห็นหน้าตัวเองปะ
เอ๊ะเลยคะ
โอ้ยเห็นหน้าตัวเองด้วยนะ
ที่ร้านกาแฟ ตอนนี้อยู่ที่ร้านกาแฟด้วยนะจ๊ะ
ไม่ใช่อันเนี้ยเห็นหน้าตัวเองอยู่
ที่ร้านกาแฟ
พูดดิพูด
ไม่ว่าอยู่ ในที่ปราสาทมีมดกับพ่อมด ว่าใครรังเกียจ บ้าง นี่ต้องในภูเก็ตแล้วไปปล่อยไปเลย โอเค เดี๋ยวอย่าแสดงว่าใครเป็นคนเห็นดู
อันนี้รูปนี้อะไร
แม่มดกับพ่อมด
เออแล้วยังไง
ไม่นะเออได้เดี๋ยวนะเออถ่าย ดูค่ะดูนะ
ถ่ายอะไร ฮะจะให้พูดอะไร
เออถ่ายด้วย เออดิ
เออลูกเธอบังคับฉันบอกว่าให้สวัสดีด้วย
พูดด้วย พูดด้วยแต่เออไม่ถ่าย
ทำไมอ่ะใครอยากเป็นกันแน่อยากเป็นไม่ใช่หรออ่ะ
หนูเป็นเสร็จแล้ว
เอาเป็นเสร็จแล้วหรอแค่นั้นเองไม่ได้ต้องชั่วโมงหนึ่ง ไม่งั้นจะต้องโดนลบทิ้งนะถ้าไม่ครบชั่วโมงอ่ะ
จริงเหรอ อยู่ที่นี่แหละ แบบทาง ใครดูของลูกว่าจะดูได้ แต่ว่า ที่อยู่ที่
เตรียมรายงานโปรด กินอะไรอ่ะเมื่อกี้สั่งอะไร
สั่งชาชมชีส
ถ้าใครบอกว่านะคะขอไปแล้วค่ะ ขอค่ะขอไปแล้วค่ะ แต่ไม่หายไหวค่ะ
พูดจบยัง
จบแล้ว
พูดรู้เรื่องยังเมื่อกี้
พูดรู้เรื่องอยู่นะคะแต่ว่าหนูไม่ให้หนู เวเอแฮค่ะ
ฮะ
เวเอแฮค่ะ
หกแล้วหกอุ้ยน้ำลายหกแล้วไป
หนูมีเจ็ตแพ็ค
เนี่ยหยดแล้ว
หนูมีเจ็ตแพ็ค
จะแพ็กไปไหน
หนูมีเจ็ตแพ็ค
อะไรคือ jetpack
คืออะไรอ่ะ
เจ็ตแพ็คคือของที่พิเศษ
คืออะไรนะ คืออะไรนะคะพี่
เจ็ตแพ็คอะที่มันเป็นเจ็ตแพ็ค
ฮะ มานี่สิ
เจ็ตแพ็คที่มันเป็นกระเป๋าที่
เกมอะไรมาจากเกมเหรอ
เฮ้ยนี่ได้แล้วอะไรอ่ะ
ฉันสั่งชาส้ม แล้วก็มีช็อกโกแลตของโปรดี
กินเลือด
นี่อะไรอ่ะ
เลือดค่ะ
ชาส้มคือเป็น สีส้มหรือ orange
Orange
หรอ
Orange
ผสมน้ำส้มอย่างเงี้ยเหรอ แทนกาแฟเหรอ
ใช่
แล้วมีชีสอีก
Yes นะ
อเมริกาโน่น้ำผึ้งมะนาวหวานน้อยเน้นเปรี้ยว น่ากิน ดูดขนาดนี้
จะแกะค่ะ
อะไรนะ เล็บทาเองเหรอ
ทาที่ร้านสิ
อ๋อ รสชาติเป็นยังไงคะ
อร่อยอ่ะ
รสชาติเป็นไงคะ หรอ
อร่อยนะ แก้วใหญ่เวอร์
เสื้อตัวเดิม
เอ้ยส้นเขียว <laughs> วันนั้นแหละ
กินไม่หยุด
เฮ้ยมันน่าจะอร่อยเยอะ
เฮ้ย ก็เป็นของสะสม ไม่รู้อ่ะของเล่น
ข้างบนเคยมาอย่างครับ
ไม่เคยครับ
ข้างบนขึ้นไปเลยนั่งข้างบนได้สบายเลย
หรอมีอะไรอะฮะ
โซฟาก็มี โซฟาก็มีนั่งสบายไม่สบายเดี๋ยวตาพาขึ้นไป
อ๋อ ไป ไปขึ้นไป
มืดมาก
อุ้ยมืดอ๋อนี่ ร้านเขาก็แบบ โอ้
นั่งทานตรงนี้ก็ได้
เฮ้ยเตาผิง
หนูชอบมัน
หรอ
ถ้าจะ
ระวังร้อนนะมันเป็นไฟ
ฮะ
มันเป็นไฟ
ไฟจริงไฟปลอม
ไฟจริง
จริงเหรอไม่จะร้อนเลย
เป็นแบบของสะสมไง เคยดูแฮร์รี่พอตเตอร์ป่ะ เนี่ย
เคยเห็นแต่ชักโครก
เราไม่เคยดูอ่ะ ทำดีๆนะอย่าไปจับของเขาพังนะ อุ้ยจะจับนะมันเป็นกระดาษ ระวังนะ
ระวังอะไร
ของเล่นเอ่ยอะไรใดๆ อุ้ย นี่ คือเราก็ไม่รู้ไงว่า อะไรยังไงบ้าง ถ้าคนที่แบบว่าเป็นแฟนแฮร์รี่พอตเตอร์น่าจะชอบ อันนี้ ขึ้นไปอีกเหรอ น่าจะขึ้นไม่ได้แล้ว นี่คืออะไรอ่ะ เป็นหนังสือเหรอ สัตว์ มหัศจรรย์ อ่ะ ยังไม่จบกับเตาผิง
เตาผิง เตาผิง
เปิดไฟหรือว่าเปิดเอง
มันเป็น auto
อ๋อเหรอมันเป็นเซ็นเซอร์เหรอ
เออ ใช่
ตัวแกะไม่ได้เนาะ
แม่
ว้าว
ตื่นเต้นมาก อะไรอ่ะ
ไม้กระถางของแม่มด
จริงปะ
เดี๋ยวเกิดไปหยิบอะไรแบบว่าแปลงร่างเลยนะกายร่างเลยนะ
<laughs> เป็นเงินในบัญชีกลายร่างเป็นศูนย์
ไม่ได้
<laughs> ระวังนะ มีอุโน่มีบอร์ดเกมปะ อันนี้อะไรอ่ะ
นี่ไง playing card อะไรก็ไม่รู้
อุ๊ย นี่อะไรวะเนี่ย ตกใจ <laughs> เห็นมันมีคน
โอ้ โห
อ๋อ
ใช่มันเป็นแบบบอร์ดเกมเธอ
นี่คือ ตายแล้วเพื่อนเยอะซะด้วย
หนึ่งสองหนึ่งสองนับไหมนับไหม
<laughs> ไปชวนบาริสต้ามาเล่นเร็วน่าสงสารนะ เวลามีแต่เพื่อนไม่มี
เรามีกันแค่นี้
คลิปแกล้งเด็ก
โหดร้ายมาก
นี่เดี๋ยวหนูจะ
นี่มันซุปตาช่องเธอนะ จะบอกให้
ลองไหม PA ทำงาน
ไม่ได้
เออ เอาจังหวะด้วยดิ
จะฝ่ายอยู่ในหัว
ไป เออ เออ ของวิเศษมีอะไรบ้าง
ไม้กระทาของแม่มด
แล้วเสกอะไรได้บ้าง
เพลงอะไรก็ได้ทุกอย่างเลย
ไหนเสกให้ดูก่อน เสกให้ไปอยู่ข้างบนได้ไหม
ไม่ได้แล้ว ไม่ได้เอาลงมา
เอา มาให้ฉันก่อน
ลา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 นะเอิร์ธสวัสดีค่ะนะเอิร์ธ
เร็ว
เอาดีๆสิไม่
เจอกันใหม่ค่ะพูดดี
เจอกันใหม่ ไหนบอกไม่เห็นสวัสดีค่ะนะเอิร์ธเลย
เจอกันใหม่ค่ะ เออ
เอ้า